อ๋อมยิ้ม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพ่อจะร้องเพลงให้ฟัง
อ่าเร็ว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 
อืม
ว่ามา
อ๋อมีอีกเอาอีก ไปไป
ตั๋วแฟนว่าจังใด คือนั่งไกลๆสองคน
อย่าไงคนเนี่ย
อุ้ยตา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 ย
พี่แล้วพี่แบบ น้องหนีพี่เหมียน
ซี บี ดี อร่อยไหมครับ ซี บี ดี
อร่อยมากเลย ซี บี ดี
กินใส่กันบนนั่นดอก
นี่นะคะ
ก็อย่างว่ากินในใส่เงา เอ้ยอย่าถ่ายแม่แมน
Hello
เอาแต่พ่อหนูอะ
เร็วเร็ว
ไม่ต้องถ่ายมาหาแม่นะแม่ไม่สวยหรอก
พอแล้วพอแล้ว
Taste spicy.